ทั้งหมดที่จะบอกว่าคนที่เข้ามาหลักสูตรกศเนี่ยเป็นคนที่มาด้วยวิธีเส้นสายคงไม่ใช่ขนาดนั้น บางคนก็อาจจะมาในลักษณะที่ พ่อแม่เป็นตำรวจแล้วก็อาจจะเสียชีวิตในหน้าที่การงาน ซึ่งจุดประสงค์ของกศเข้าใจว่าต้องการสร้างขวัญกำลังใจให้ลูกหลานมีสิทธิ์เข้ามามีสิทธิ์นะแต่ยังไม่ทันได้เข้ามาต้องสอบนะครับอันที่สองก็คงจะเป็นเรื่องของคุณวุฒิที่ขาดแคลนจริงๆนะครับซึ่งอาจจะมี อย่างเช่นวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าไอ้ส่วนที่มันมีปัญหาที่สุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนของการใช้เส้นสายคือไม่ได้เป็นเรื่องของคุณวุฒิอะไร นะครับเข้ามาก็คือพูดง่ายๆก็คือว่า นามสกุล ดังเนี่ยขาดแคลนนะครับก็เลยเข้ามา แล้วก็ไอ้เรื่องการสอบต่างๆเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่ามันมีการสอบที่ได้มาตรฐานแค่ไหนนะครับในส่วนนี้ก็แอบแว่วๆมาว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการออกข้อสอบด้วย แล้วก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีการเรื่องใช้เงินใช้อะไรต่างๆซึ่ง มันก็กลายเป็นว่ามันก็เหมือนเป็นตั๋วไปอ่ะนะเป็นตั๋วชนิดหนึ่งนะครับบางคนก็บอกว่านี่คือตั๋วช้างนะครับซึ่งมันก็ คลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นแบบนั้น ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็คงต้องตรวจสอบเราก็พยายามให้ความเป็นธรรมนะครับเราก็คงไม่ได้ไป ตราหน้าว่าตำรวจทุกคนนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยเป็นคน ที่อาจจะเข้ามาด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้องทั้งหมด แต่ว่าก็ต้องบอกว่าเมื่อมันมีปัญหาแบบนี้นะครับแล้วมันก็มีกรณีตัวอย่างที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสังคม สิ่งที่ทางตร.ควรจะทำในตอนนี้คือรีบออกมาชี้แจงนะครับแล้วก็อธิบายว่ามันมีรายละเอียดยังไง เพราะว่าเรื่องนี้มันกระทบต่อขวัญและกำลังใจของเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้น้อย โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้น้อยที่เขารู้สึกว่าความสามารถที่เขามีนะครับดีกรีที่เขาเรียนจบมาเนี่ยต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็รู้สึกว่า เขาก็ไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่นแต่ทำไมเขาไม่มีโอกาสแบบนี้บ้างทำไมเขาไม่มีโอกาสได้เติบโตบ้างรวมไปถึงว่าตำรวจแม้กระทั่งสัญญาบัตรด้วยกันก็อาจจะบอกว่าก็ไม่ได้มีโอกาสเติบโตได้เร็วขนาดนี้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามัน สร้างความรู้สึกที่กังวลต่อความไม่เป็นธรรมในเรื่องของการเติบโตเนี่ยซึ่งมันมีอยู่แล้วในลึกๆของตำรวจทุกคนนะครับก็ ย้ำนะครับว่าอย่าให้กำลังขาของตำรวจนะครับซึ่งควรจะใช้ในการจับโจรผู้ร้ายนะครับกลายเป็นการวิ่งเต้นกลายเป็นการวิ่งเข้าหานายนะครับซึ่งระบบแบบนั้นเป็นระบบที่ไม่ถูกต้องสำหรับตำรวจหรือแล้วก็ประชาชนไม่ได้ประโยชน์ซ้ำครับ
สำหรับข้อมูลที่คุณโรมได้รับอะค่ะการเลื่อนยศคดี4 ปี มันถือว่าปกติไหมเพราะว่าล่าสุดสนชก็ออกมาชี้แจงว่าก็เป็นไปตามกระบวนการ
คือต้องบอกว่ามันต้องแยกระหว่างตามกฎหมายกับ การใช้ดุลพินิจตามกฎหมายเนี่ยมันควรจะใช้ดุลพินิจแบบนั้นไหมคือต้องยอมรับว่าการแต่งตั้งเนี่ยผมก็มั่นใจผมก็เชื่อว่ามันก็คงอาจจะกินเขาไม่ได้แหละก็คือเขาก็อธิบายได้แหละว่าโอเคมันก็เป็นไปตามกฎหมายตามขั้นตอนแต่คำถามก็คือว่ามันควรจะ ทำแบบนั้นหรือเปล่ามันไม่มีคือมันไม่มีคนอื่นแล้วใช่ไหมที่ อาจจะมีผลงานเป็นที่ประจักษ์อาจจะมี ผลของการไปจับคนร้ายอะไรต่างๆได้เนี่ยซึ่งเขาอาจจะมีคุณสมบัติ ในการที่จะได้รับ โปรโมทแบบนี้แต่เขาอาจจะไม่ได้นะครับคือถึงยังไงเขาอาจจะต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยครับเขาอาจจะมีผลงานก็ได้ แต่วันนี้เราก็ยังไม่เห็น ว่าไอ้ผลงานของ คนที่อาจจะสังคมกำลังวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยคืออะไรแต่ผมอยากจะให้มองไม่ใช่แค่กรณีนี้นะมันยังมีกรณีอื่นด้วยที่เราต้องคิดในเชิงระบบกันต่อไปว่าเราจะทำยังไงซึ่งก็รวมไปถึงต้องทำ 2-3 อย่างอย่างแรกก็คือตรวจสอบนะครับมันมีไหมไอ้เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยที่เกิดขึ้นผ่านกระบวนการนี้อันที่2โอเคคนที่เป็นข่าวต่างๆเนี่ยนะครับได้ทำอะไรที่เป็นการทุจริตคอร์รัปชันไหมที่ไม่ถูกต้อง แล้วผู้บังคับบัญชาเกี่ยวข้องอย่างไรและอันที่3คือการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกต่อไป ทำยังไงที่จะทำให้กอสถ้ายังคงจะมี นะครับทำยังไงให้กอสไม่ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะเป็นตั๋วช้างให้กับใคร นะครับถ้าจะมี หลักสูตรแบบที่ต้องการคนที่ขาดแคลนจริงๆเรื่องคุณวุฒิอะไรต่างๆเนี่ยมันมีวิธีการป้องกันยังไงที่จะไม่ให้คนที่ไม่มีความสามารถในเรื่องของคุณวุฒิที่ขาดแคลนจริงๆเนี่ยสวมรอยเข้ามาแบบนี้นะครับ
แล้วจริงๆมันขาดแคลน
ก็ถ้าพูดเพื่อความเป็นธรรมตำรวจก็เกษียณทุกปีมันก็จะมีบางตำแหน่ง ผมเข้าใจว่าอย่างพวกพิสูจน์หลักฐานเนี่ยมันต้องมีใช้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์ในเรื่องของฟิสิกส์อะไรต่างๆเนี่ย ผมเข้าใจว่ามันก็คงมีจริงๆนะครับในบางส่วนแต่ว่าไม่แน่ใจนะครับว่าหลายๆคนที่เป็นประเด็นกันอยู่ในตอนนี้ในเรื่องของกอศเนี่ยเขาจบในเรื่องการศึกษาที่เป็นขาดแคลนไหม ถ้าสมมุติจบจริงก็ต้องดูต่อว่าแล้วได้ใช้ไหมไอ้ที่ขาดไอ้ที่บอกว่าเป็นคนที่มีความจบดีกรีด้านเฉพาะทางมาเนี่ยเขาได้ใช้ความรู้ตรงนั้นเพื่อประโยชน์ต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือเปล่านะครับซึ่งวันนี้เราก็รอคอยความชัดเจนนะครับของทางตล.เบื้องต้นผมพยายามรวบรวมข้อมูลต้องยอมรับค่อนข้างเยอะนะได้มาเยอะมากเป็นพี่น้องตำรวจจำนวนมากส่งข้อมูลมาให้นะครับเป็นนาตาชานะครับในองค์กร ของตล.เนี่ยนะครับก็ส่งมาให้ก็คงต้องใช้เวลานิดนึงนะครับในการตรวจสอบแต่เราก็ยืนยันว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับถ้าเราได้เป็นรัฐบาลเรายืนยันว่าเราไม่มีนโยบายในการส่งเสริมในเรื่องของเส้นสายเราต้องการทลายในเรื่องของตั๋วนะครับและเรายืนยันว่า อนาคตขององค์กรนี้ขององค์กรตำรวจเนี่ยคือต้องแข่งขันกันด้วยความสามารถด้วยการทำผลงาน เพราะผลประโยชน์ที่ดีที่สุดตรงนี้มันจะตกอยู่ที่ประชาชนนะครับ
สมมุติว่าถ้าตรวจสอบแล้วมันเจอเยอะจริงๆถึงขั้นกับยุบหลักสูตรเลยไหมคะ
ผมคิดว่าต้องดูนะครับคือถ้าเกิดมันมีปัญหาเยอะจริงมันก็เป็นไปได้ที่มันอาจจะต้องมีการปรับปรุงหลักสูตรอาจจะมีหลักสูตรใหม่มาแทนที่ที่มันมี รายละเอียดอย่างเช่นแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเงื่อนไขที่มันมีความชัดเจนที่มันไม่เปิดโอกาสให้คนใช้หลักสูตรในการทุจริตมันอาจจะต้องไปดูเหมือนกันแต่ถ้าเกิดมันปรับปรุงได้มันยังไม่ถึงขนาดเรื้อรังจนเกินไปเนี่ยก็อาจจะหาวิธีการแหละครับในการที่จะแก้ไขในเรื่องเหล่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ